เนี่ยเห็นไหมจะปลูกฝังให้เด็กมาพูดเรื่องเหยียดเพศไม่รู้จักเพศตัวเองอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนอื่นดิฉันก็ตอบได้สบายว่าไม่รู้จักเพศตัวเองไปบวชได้ยังไงพระพุทธเจ้ายังห้ามเลยอันนี้มันพูดไปเรื่อยไง เด็กปากมันพูดไปเรื่อยมันจำคำพูดมามันก็พูดไปเรื่อย แต่ถ้าเป็นคนเป็นผู้ใหญ่แบบกันดีมาดีเบตกันดิฉันก็จะอธิบายแล้วจะให้ดิฉันไปเสียเวลาอธิบายกับเด็ก <laughs> มันได้อะไรอ่ะ มันก็ไม่ได้อะไร โดยความรู้สึกนะไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนอกจากเวทนาสงสารมันไอ้ไนท์เนี่ย เวทนาสงสารมันมากเลยมัน ก็เพราะว่าดิฉันมองว่ามันได้เปรียบเด็กหลายคนอะถ้าเทียบเรื่องแบบฐานะทางครอบครัวมันพ่อแม่มันน่ะ มันได้เปรียบเด็กหลายคนนะ แต่อะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ว่าทำให้มันต้องมาอยู่ในจุดนี้อะทุกคนก็คิดดูเอาเองก็แล้วกัน แทนที่มันจะเป็นเด็กอย่างสมวัยของมัน เป็นเด็กอย่างสมวัยของมันอย่างเงี้ย ได้เติบโต ได้รับการศึกษาดีๆ เป็นเด็กที่มีความรู้มีสติปัญญาที่มันสมวัยกับมัน มีสังคมเพื่อนในวัยเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันกลับถูกอุปโลกให้เป็นผู้วิเศษไปแล้วอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่ไป support มันไปกราบไหว้มัน ให้มันเขกหัวบ้างเจิมหัวบ้าง อย่างเงี้ยเล่นหัวอย่างเงี้ยดิฉันเห็นอยู่บางคลิปอะ เล่นหัวเลยอย่างเงี้ย แล้วมันจะไปใช้ชีวิตกับคนอื่นยังไงดิฉันงง ในสังคมที่คนเขาไม่ได้แบบพร้อมจะไปแบบคุกเข่าให้มันเจิมหัวหรือกราบไหว้มันอย่างเงี้ย มันจะไปยังไง อ่ะดิฉันพูดก็เหมือนตักน้ำรดหัวตออ่ะ ทุกคนว่านะดิฉันพูดก็เหมือนตักน้ำรดหัวตอ พ่อแม่มันก็ไม่ได้นำพาก็ไม่ได้ฟังในสิ่งที่ดิฉันแบบ หวังดีเตือนมันเนี่ยดิฉันอาจจะพูดจาโผงผางหรือบางคำอาจจะแบบหยาบคายมึงกูอะไรเงี้ยแต่ถ้าฟังสิ่งที่ดิฉันพูดดีๆดิฉันหวังดีกับมัน หวังดีกับครอบครัวมันด้วยซ้ำว่าทำไมไม่แบบทำไมไม่สอนลูกดีๆงง หรือว่าพอใจจริงๆเหรอว่าอยากให้ลูกเป็นแบบนี้เหรอคุณต้องคิดนะว่าสักวันหนึ่งคุณต้องตายนะแล้วลูกคุณน่ะมันต้องโตแล้วมันต้องอยู่กับคนอื่นแล้วมันจะอยู่ยังไง คุณไม่ได้แบบจะมาพลอยคุณไม่ได้แบบจะมาพลอยแบบ อยู่เบื้องหลังลูกคุณตลอดแบบที่มันเป็นอยู่ทุกวันเนี้ย วันหนึ่งลูกมันไม่มีคุณอย่างเงี้ยสองคนอย่างเงี้ยเขาจะอยู่ยังไงอ่ะนี่ถ้าพูดแบบหวังดีอ่ะ
ฉันอยากรับใช้ท่านเจ้าคุณ
เขาจะอยู่ยังไง เขาจะโตไปเป็นคนแบบไหนผู้ใหญ่แบบไหน ขนาดอายุเท่านี้ยังเป็นแบบเนี้ย แทนที่จะสอนลูกเนี่ยแค่เรื่องพื้นฐานเนี่ยเรื่องเพศสภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่รู้จักจะสอนลูกเลยอย่างเงี้ย อ่ะยังไม่รู้จักจะสอนลูกเลย แล้วลูกมึงจะโตไปเป็นคนยังไง ความรู้ทางศาสนาที่ถูกต้องเยอะแยะก็ไม่สอนอะไรเงี้ย ปล่อยให้เด็กแบบไปมโนในจินตนาการความคิดตัวเองอะ เรื่องอนาคามีเอ่ยเรื่องช็อกโกแลตเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ย ไปเรื่อยอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งคุณจะเสียใจฉันพูดแค่นี้แหละ พ่อแม่มันอาจจะเสียใจต่อให้มึงตายไปแล้วมึงมองลงมาหาลูกมึงมึงก็จะเสียใจ เพราะว่ามึงไม่เป็นพ่อแม่ที่เป็นกัลยาณมิตร ไม่เป็นกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรคนแรกนะที่สำคัญที่สุด ก็คือพ่อแม่ นะลูกจะเป็นยังไงอยู่ที่พ่อแม่ แล้วอยู่ที่คุณจะปั้นให้เขา เป็นแบบไหน มันไม่มีเด็กคนไหนที่มันเกิดมาพร้อมกับสติปัญญาด้วยตัวมันเองนะคะ เด็กหลายๆคนมันเติบโตด้วยสภาพแวดล้อมการปลูกฝังการสั่งสอน คุณอยากให้ลูกคุณโตเป็นไงคุณก็ทำหรือถ้าคุณคิดว่าที่ทำอยู่ดีแล้ว ก็ดีไปค่ะแต่ดิฉันจะย้ำว่า วันนี้คุณไม่สอนลูกคุณนะคะอันนี้พูดกับทุกเคสเลยไม่ใช่แค่เคสนี้ โตไปวันข้างหน้าสังคมก็ต้องสอนอยู่ดีดิฉันเห็นหลายๆเคสแล้วนะ โดยเฉพาะลูกคนแบบมีเงินมีอะไรอย่างเงี้ย spoil ลูกไงหลายๆเคสไม่เห็นหรอคะ เคสลูกตำรวจเคสอะไรอ่ะที่ไปทำจำได้ไหมไปทำร้ายป้าบัวผันจะไปอะไรอ่ะ spoil ลูก บางเคสก็ขับรถชนคนตายก็ไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องเสียหาย ยืนกอดอกเล่นโทรศัพท์ก็เพราะพ่อแม่มันไม่สั่งสอนไง โอเคเมื่อมึงไม่สั่งสอนต่อไปสังคมเขาก็สั่งสอนลูกมึงอยู่ดี